เวลา 13:34 นาทีวันนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปยังโรงซ่อมอากาศยานบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสุวรรณภูมิ ทรงเปิดตัวเครื่องบินแบบ Airbus A380-800 และแบบ Boeing 777-300ER เข้าประจำการในฝูงบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ รวมทั้งส่งเสริมกลยุทธ์การพัฒนาเครือข่ายเส้นทางบินและฝูงบิน ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการรองรับการให้บริการผู้โดยสารที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น สำหรับเครื่องบินแบบ Airbus A380-800 เป็นเครื่องบินโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผลิตด้วยเทคโนโลยีทันสมัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด ด้วยการใช้นวัตกรรมชั้นนำ การใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ร้อยละ 15-20 ต่อที่นั่งต่อกิโลเมตร หรือลดการใช้เชื้อเพลิงลงน้อยกว่า 3 ลิตรต่อผู้โดยสารต่อ 100 กิโลเมตร เมื่อบรรทุกผู้โดยสารเต็มลำ ส่วนประกอบต่างๆ ผลิตด้วยวัสดุที่มีน้ำหนักเบากว่าอลูมิเนียมถึง20%ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่นำมาใช้ในการผลิตเครื่องบินโดยสารเป็นครั้งแรก ภายในห้องโดยสารยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 507 ที่นั่ง ทั้งชั้น Royal First Class Royal Silk Class และชั้นประหยัด ซึ่งบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนได้สั่งซื้อเครื่องบินชนิดนี้รวม 6 ลำ เริ่มแรกจะนำมาให้บริการในเส้นทางบินจากกรุงเทพมหานครสู่ฮ่องกงและสิงคโปร์ แล้วจะขยายไปยังเส้นทางกรุงเทพแฟรงก์เฟิร์ตฮ่องกง นาริตะและปารีสต่อไป โดยเครื่องบินลำแรกได้รับพระราชทานนามว่าศรีรัตนะ ส่วนเครื่องบินแบบ Boeing 777-300ER บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ได้จัดหามาประจำการทดแทนการปลดระวางเครื่องบินที่มีอายุการใช้งานมานานรวม 8 ลำ เพื่อเพิ่มปริมาณการรองรับจำนวนผู้โดยสาร โดยลำแรกรับมอบเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ได้รับพระราชทานนามว่าพิลาวัน ให้บริการในเส้นทางกรุงเทพนาริตะ และหลังจากรับมอบเครื่องบินลำที่ 2 เมื่อเดือนตุลาคม จึงนำมาให้บริการในเส้นทางบิน กรุงเทพโซลลอสแองเจลิสและกรุงเทพโตเกียว ส่วนอีก 6 ลำที่เหลือจะรับภายในปี 2556 ซึ่งเครื่องบินชนิดนี้สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 348 ที่นั่ง แบ่งเป็นชั้น Royal Silk Class และชั้นประหยัด